ครับสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้จานเพิ่มมาแล้วเด้อ จานเพิ่ม ยากการยากงานครับผมเลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ห่างหายกันไปโดนครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ จักสิเบิ่งตัวท้าเบิ่งตัวใดนำเสนอตัวใดพี่น้อง หาเลยเลย ตัวใดคล้องตัวใดขันกับผมก็เอาตัวนั้นล่ะพี่น้อง นี่คือสายดินนะพี่น้องเด้อ สายต่อดิน นี่ครับผม ผม บ่ได้เอาขึ้นชั้นครับตัวนี้ สายต่อดินพี่น้อง ถามว่าเล่นดีบ่ พะเนียดได้เรื่องครับผมพะเนียด แต่เอาดินบ่ทันเก่งครับผม ดินเอาลงดินสองสามครั้งครับผม เอาลงดินสองสามครั้งขันบ่ขันพี่น้องแต่ว่าทันติดเฉลยอยู่ เสียงกระซ้ำได้ยินนี่แหละพี่น้อง นี่แหละเสียงเขา อู้โดนพี่น้อง สายจวด ทั้งสิบอกว่าจังได้ บอกเลยว่าจวดตัวนี้ <laughs> เป็นนก สไตล์การเล่นนี่คือเป็นนกเรียกหลายพี่น้องเรียกหลายลงปีกนี่แหละคือเห็นนี่แหละพี่น้องนี่ นะ ลงในพะเนียดนี่โอ้เล่นดีพี่น้อง มีหนักมีเบาพี่น้องนกตัวนี้ผู้ผู้ใดว่านกสายดินเล่นพะเนียดบ่ดีนี่ลองเบิ่งพี่น้อง ผมเล่นมาแล้วประสบการณ์ด้วยตัวเองพี่น้องนี่แหละ ลงปีกดีเรียกกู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 มีหนักมีเบาให้นกป่าพี่น้อง นกตัวนี้ ใส่ได้ใส่ได้ เบิ่งมันเฮ็ดพี่น้อง แต่เอาลงดินน่ะขันขันดีอยู่แต่บ่ทันได้ติดเฉลยอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องพอได้คิดฮอดคิดถึงกัน จันเพิ่มมีเวลากะ ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็ห่างๆครับผม งานยุ่งๆ คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้แน่พี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับ ตัวนี้แบ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าสนใจผมก็แบ่งราคาตรงกันเก่าไป